นี่คือทางเข้าบ้านติดดินนะครับ ทางเข้าบ้านติดดิน คาเฟ่นั้นเขาจะปิดทุกวันพุธ แต่ที่พักเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะเข้าไปอีกประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย เมตร ก็จะถึงที่พักและก็คาเฟ่ของบ้านติดดิน ตรงไปนั้นก็คืออำเภอปากชม อำเภอสังคม อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย สวัสดีครับ ทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับที่ยังอยู่ ยังอยู่ที่เชียงคานจังหวัดเลยอยู่นะครับ วันนี้ได้เช็คอินเข้าที่พักก็คือบ้านติดดิน อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ชมบรรยากาศอยู่ด้านหน้าของบ้านติดดินก่อนนะครับ ถ้าเราจะมองเห็นสังเกตภูเขาทางนู้นก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ ฝั่งสปป.ลาว นี่ก็คือบรรยากาศด้านหน้าของบ้านติดดิน อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นหลังเป็นโดมนะครับ สังเกต ก็น่ารักนะครับ หลังหนึ่งก็เดือนนี้โปรโมชั่นนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมไปหามิถุนายนนั้นก็จะหลังหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณมีตั้งแต่ สี่ร้อย กว่าบาท ห้าร้อย กว่าบาท หกร้อย ไม่ถึงพันนะครับ แต่ถ้าเป็นฤดูหนาว หรือเป็น High Season Season นะครับ ก็จะหลังหนึ่งก็เป็นพันสองพันเลย เดี๋ยวจะเข้าไปชมบรรยากาศในที่พักนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบ ถ้าเป็นโซน E นะ E เนี่ยก็จะเป็นรูปทรงแบบนั้นนะครับ แบบบ้าน เหมือนรูปทรงบ้านไทย ที่มองเห็นนะครับแต่ถ้าอีกรูปทรงหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกระโจมเล็กๆอย่างนี้นะครับ ก็มีด้วยกันอยู่ประมาณ สิบ สิบ กว่าหลังนะครับ นี่ก็อันนี้เป็นประเภท C อย่างห้องที่ผมพักนะครับ ก็จะเป็น ซี สิบเอ็ด ซี สิบเอ็ด เข้าไปชมบรรยากาศด้านใน นี่ผมเอาของเข้ามาแล้ว เนี่ยก็จะเป็นที่นอนสอง นอนได้สองท่านนะครับ ติดแอร์ด้วย นี่ก็ถือว่าเป็นกระโจมบรรยากาศดีสิ่งที่ได้ก็คือ ก็จะมีกาแฟ มีน้ำดื่ม สองขวด มีกาน้ำร้อน แล้วก็มีผ้าปูที่นอน มีผ้าอาบน้ำ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมห้องน้ำ นี่เข้าไปนี่ ก็ออกมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ที่เก็บ อุปกรณ์ตากเสื้อตากผ้าได้นะครับนี่ก็คือห้องน้ำ อ่าห้องน้ำ นี่ฝักบัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ก็ชักโครก อ่าพอดีครับห้องน้ำพอดีเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดี เป็นห้องอาบน้ำพอดีพอดี อ่าก็จะมีอ่าง ล้างมือล้างหน้าแปรงฟันเล็กๆอยู่ตรงนี้ เห็นไหม บรรยากาศแมว นี่ก็คือที่พัก บ้านติดดินอำเภอเชียงคานใกล้ติด กับแก่งคุดคู้ว่างั้นเองนะครับอยู่ที่แก่งคุดคู้นั่นเองโอเคเดี๋ยวจะพาไปชมข้างนอกกัน นี่ก็คือรูปทรงของบ้านติดดิน อันนี้จะเป็นด้านล่างนะครับด้านบนก็มี เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมด้านบน อันนี้ประเภท C ก็จะมี รูปร่างทรงกระโจมแบบนี้นะครับทรงโดมหรือทรงกระโจม อันนี้จะเป็น ซี แปด ซี เก้า สิบ สิบเอ็ด อย่างนั้นนะครับ ที่เรามองเห็นด้านหน้านั้นก็คือแก่งคุดคู้ ตอนนี้อีกรูปทรงหนึ่ง มีรูปทรง อี หนึ่ง นะรูปทรงก็จะคล้ายบ้านทรงไทย บ้านทรงไทย ประมาณนี้ อี สอง รูปทรงเดียวกันราคาก็ขยับขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเป็น ฤดูฤดูนี้นะครับก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ หกร้อย หกร้อยกว่าบาทนะครับหกร้อยเก้าสิบบาทถ้าจำไม่ผิด ก็บรรยากาศดีครับอยู่ติดกับแก่งคุดคู้ อี ห้า เฮ้อ่าบรรยากาศดีบรรยากาศดี ไม่ถึงว่าร้อนเท่าไหร่ นี่ภูเขาทางนู้นก็จะเป็นสปป.ลาว บรรยากาศของบ้านติดดิน เมืองเลย ถือว่าเป็นภาค เหนือตอนล่าง ถ้ามาที่จังหวัดเลยถึงจะเป็นภาคอีสานนะครับจังหวัดเลยเหล่านั้นก็จะมีภูเขา บรรยากาศถนนหนทางก็สวยงามนะครับ ของจังหวัดเลย ที่นี่ก็คือบ้านติดดิน ติดกับแก่งคุดคู้ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ที่เราเห็นนั้นเป็นบ้านกระโจม หลังหนึ่งตอนนี้นะครับลดโปรโมชั่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็คือห้าร้อยเก้าสิบบาท ต่อคืนนะครับ ต่อคืน ก็จะเป็นบ้านพออยู่นะครับพักได้ สองคน เป็นทรงกระโจมนี่แหละ อ่าตั้งแต่ ซี หนึ่ง ซี เจ็ด ซี เจ็ด ก็มาข้างล่างก็จะมา ซี แปด ซี แปด ซี เก้า ก็จะต่อมาด้วย ซี เก้า ซี สิบ ซี สิบ ซี สิบเอ็ด มาเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือบ้านติดดินติดดินจริงๆอ่าเป็นบ้านติดดิน อ่าก็จะมี เช้านี้ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ที่นี่คือบ้านติดดิน เป็นที่พักที่อยู่ติดกับแก่งคุดคู้ อำเภอเชียงคาน ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา เช้านี้บรรยากาศดีๆด้วย เนื่องด้วยเมื่อคืนฝนตก ก็ถือว่าตกแรงนะครับอยู่ที่นี่ ฝนตกแรง เราจะเห็น ก้อนเมฆไม่ใช่ก้อนเมฆสิเราจะเห็น หมอกนะครับอยู่ทางฝั่งสปป.ลาว แล้วก็ทางด้านที่เรามองเห็นนั่นก็คือแม่น้ำโขง ทางด้านขวามือนี่จะเป็นประเทศไทย ก็จะมีหมอกอยู่บนภูยอดเขา เช้านี้บรรยากาศดีเพราะฝนตก นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านติดดิน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
พี่เนี่ยถ่ายรูปกับบัวลอย